นี่เลยครับวันนี้พอดี เรา มาดูงานบริการดีกว่า นะครับ อันนี้ก็ ลูกค้าเข้ามาเซตใหม่ ตัวนี้ก็จะเป็น Hunter 150 Pro นะครับ ก็จะมาทำชุดช่วงล่างนะครับทำลูกปืนทำอะไรตรงนี้นะครับ อันนี้เราก็ ทำกันต่อไป แต่ตอนนี้น้องเบลลงอีกคันนึงอยู่ไม่รู้ อันนี้เป็นรุ่นอะไรนะ ลูกค้า บอกให้เอามาดูให้หน่อยนะครับ รถสตาร์ทไม่ติด พอสตาร์ทไม่ติดก็เราไล่ระบบไฟเรียบร้อยแล้ว นะครับลูกค้าก็ เดี๋ยวงั้นดูต่อเลย ดูเบรกดูอะไรให้หน่อย อันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ารุ่นอะไรแต่น่าจะนานแล้วดูหน้าตาก็ คล้ายๆตัวมินิแบร์125นะ เดี๋ยวมาดูน้องเบลครับ น้องเบลทำอะไรไปบ้างวันนี้ จ๊เอ๋
ได้ครับ
เอาไม้ไป
ก็ว่ามาสิ
ผมมืออีกข้างนึงถือทีนี้ก็หยิบเอาสิ
อือหือ
ทำอะไรไปบ้างเอ้า
ตอนนี้ก็ไล่ระบบไฟไปแล้วครับ ตอนนี้ก็กำลังจะเปลี่ยนโซ่สเตอร์ให้ลูกค้าครับผม
นะ
ประมาณนี้ครับผม โซ่ทั้งสเตอร์หน้าสเตอร์หลังฮะ ประมาณนี้
อะไรเราเทียบได้เฉยเลยนะเข้าได้ตัวนี้มันเข้ากับอะไรนะเผื่อทั้งบ้านมีรถลักษณะนี้อยู่แล้วมันเข้ากันได้
เทียบได้เฉย คอม125
คอม 125 เข้ากันได้ที่เราใช้ในวันนี้มีชิ้นไหนบ้างของคอม125
ใช่ครับผม ของเคออนเป็นคอม125ครับ ทั้งสเตอร์หน้าสเตอร์หลังแล้วก็ โซ่เลยครับ อันนี้ก็ตรงรุ่นไปเลยครับผม ประมาณนี้ครับ
ใส่เป๊ะไม่ต้องแปลง
เป๊ะไม่ต้องแปลง ไม่ต้องจับ ไม่ต้องแปลง
จะมีนู่นด้วยอีกตัวนึงอะไรนะ
ปั๊มเบรกหลังใช่ครับ
ปั๊มล่าง
ตัวนี้ก็ใส่ได้เลยครับ
อันนี้ก็ไม่รู้ว่ารถอะไรนะดูเหมือนจะแปลงมาด้วยโช้คหลัง2ตัวด้วยเด้ นี่ <laughs> จะนิ่มไปไหนแต่โช้คหลังมา2ตัวด้วยนะทำท่อมาด้วยโอ้โห แต่อายุน้ำ
โชคู่โชคู่ท่อคู่ แต่เนี้มันก็โอเคละมั้งโอ้โห
ก็น่าจะนิ่มขึ้นเลยนะ จริงนี่ก็ เป็นตัวอย่าง สำหรับลูกค้าที่ต้องการงานบริการรถ ATV หรือว่าต้องการซ่อม ATV ติดต่อน้องเบลหน่อยอ่ะ
ครับ ติดต่อน้องเบลเข้ามาได้ที่เบอร์ 0863615925 ครับ
หันหน้ามาหน่อยดิไม่เห็นหน้า <laughs> เจอหน้ารอหน่อย อะไรอ่ะ
0863615925 add ไลน์เข้ามาได้เหมือนกันครับผม
ครับผมโอเคครับตามนั้นครับสำหรับท่านใดอยากติดต่อช่างปอก็ 0621814041 นะครับวันนี้ก็ขอไว้แค่นี้ก่อนพอหอมปากหอมคอเดี๋ยววันหลังเราจะ พาไปชมหรือว่าไป ศึกษาอะไรต่อมีอะไรที่จะมาชี้แจงแจ้งข่าวก็ นั่นแหละครับฝากกดไลค์กดติดตามไว้ได้เลยสำหรับวันนี้ น้องเบลกับช่างปอก็กลับลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ